เอาละครับทุกคนผม Exblaze นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งหนึ่งที่เห็นหัวคลิปกันไปแล้วนะครับทุกคนว่าวิธีการได้ตัวละครสี่ดาวตำนานอย่างมิโฮฟรีๆเนี่ยทำได้ยังไงนะครับในจุดนี้หนึ่งเลยนะครับทุกคนก็ในเกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่ากิจกรรมในเรื่องซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะหลบซ่อนเราสายตาเราอยู่พอสมควรนะครับทุกคนบางคนอาจจะเผลอๆเนี่ยไม่เห็นเลยนะทุกคนนะซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนเราจะเห็นร้านเรียกตรงนี้นะครับซึ่งมองไปข้างบนเนี่ยมันจะมีป้ายแบนเนอร์แล้วมันจะเขียนว่ากิจกรรมเนื้อเรื่องทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้แหละคือจุดที่แบบ เข้ามาฮะมีอะไรตรงนี้ด้วยเหรอนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้แจงแถลงไขให้นะครับทุกคนถึงกิจกรรมนี้นะฮะซึ่งนี่ก็คือกิจกรรมของมิโฮะเป็นการส่วนตัวเลยนะครับทุกคนเราจะเห็นว่าช่วงเวลาเนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่เปิดเปิดเซิร์ฟก็คือวันที่สิบแปดไปจนถึงวันที่สองตุลาซึ่งก็ระยะประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้นะครับทุกคนซึ่งจุดสำคัญที่สุดของกิจกรรมนี้ก็คือมันจะมีสิ่งนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ร้านค้ากิจกรรมที่จะสามารถมีตัวละครนี่นะฮะมิโฮะสี่ดาวให้เราแลกนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายกิจกรรมนี้คร่าวๆก่อนนะฮะนั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมนี้มันจะเป็นการเคลียร์ด่านนะครับซึ่งด่านเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยมันให้ตัวละครมาเราเอาตัวละครฟรีๆของเขาเนี่ยไปเคลียร์กด auto ไปก็ผ่านยังไงก็ผ่านไม่มีอะไรนะครับซึ่งมันจะมีสองทรัพยากรสองแบบก็คืออันนึงก็คือเป็นแบตเตอรี่นี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราจะสามารถฟาร์มได้แค่แบตเตอรี่นี้นะครับทุกคนกับอีกอันนึงก็คือคริสตัลดำนะครับคริสตัลดำเนี่ยยังไม่เปิดให้เราฟาร์มนะครับวันนี้หลักๆเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยแหละนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ในการแลกตัวละครมิโฮะนะครับซึ่งพอเรารู้ว่ามีทรัพยากรสองอย่างแล้วโอเคเนี่ยเราเคลียร์ด่านทั้งหมดเนี่ยทุกคนเราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้ผมเคลียร์ไปหมดละซึ่งด่านหนึ่งเนี่ยมันจะได้ห้าร้อยแบตเตอรี่นะครับทุกคนรวมกันได้ สองพัน ใช่ไหมตรงนี้ก็เอ้ยก็ยังไม่พอใช่ไหมเราต้องการตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีตรงท้าทาย A นะครับทุกคนซึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นด่านให้เราไล่เคลียร์นะครับซึ่งมันจะมีไปตั้งแต่ เอ ศูนย์ หนึ่ง จน เอ ศูนย์ หก เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเขียนเป็นรูปแบตเตอรี่ก็คืออันนี้คือจำนวนรางวัลที่เราจะได้แต่ละด่านนะครับซึ่งแน่นอนว่านี่ก็คือวิธีฟาร์มหลักๆของเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยหนึ่งเลยเดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดูนะครับเรื่องของการฟาร์มว่าด่านเนี่ยมันยากง่ายยังไงหรือว่า set up ยังไงหรืออะไรก็ตามนะครับทุกคนแต่เราไปดูเรื่องของรางวัลกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับก่อนกลับมาดูเรื่องวิธีฟาร์มนะฮะก็แน่นอนว่ามันไม่ได้มีรางวัลแค่มิโฮสี่ดาวนะครับทุกคนเราจะเห็นไว้ว่าคือมันจะมีอ่ะมันจะมีรางวัลสองแบบแล้วกันมันจะให้แลกได้สองแบบก็คือแบบคริสตัลดำนี่ก็คืออันนี้คือยังไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพูดถึงในจุดต่อไปนะครับก็ตรงนี้เอาเรื่องแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เนี่ยดีที่สุดแน่นอนไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือมันได้ตัวละครฟรีๆนะยังไงเราก็ต้องควรจะเก็บ หมื่ มื่นห้าพัน แบตเตอรี่นะครับ มาแลกมิโฮก่อน ซึ่งจะใช้เวลาเยอะแค่ไหนและคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปคุยกันในส่วนถัดไปนะครับ ส่วนระดับสองก็จะเป็นเรื่องของใบเรียกตำนานนะครับ อ่ะ ก็คือใบนี้เลยใช้ ห้าพัน นะครับ ซึ่งใบเรียกใบเรียกตำนานเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวในเกม แต่ว่าจะเป็นตัวตำนานสี่ดาวในระดับที่มันรองลงมาหน่อยเนาะ ไม่ใช่ระดับสูงอีกที มันจะมีพวกระดับสูงอีกทีก็ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีตำนานสองแบบนะ แต่ก็เรียกว่าตำนานเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นตำนานชุดเปิดเกมแหละนะครับ ทุกคนก็จะมีพวกอ่าน็อกซ์พวกอ่ายูชินพีดัมลีน่าอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละครดีๆในนี้ก็จะเป็นจริงๆก็คือมิโฮก็น่าจะโอเคสุดถ้าเทียบในเรื่องการ พี วี พี เนาะ ส่วนตัวอื่นน่ะมันจะเน้นไปทาง พี วี อี นะทุกคนนะ แต่ตัวดีๆก็มีนะเซอินเอสปาด้านะครับทุกคนอ่าซีกนี่ก็ อาจจะได้เร็วหน่อย login สิบวันก็ได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็มีใครกับทากะนี่ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆเนาะ ตัวตีปราสาทกิลที่ดีมากๆ รีน่าแน่นอนนะครับ เราน่าจะได้จากการเติมเติมเงินครั้งแรกอยู่แล้วแหละนะ ก็คงไม่ต้องซีเรียสอะไร ก็คือหลายๆตัวนี้เป็นตัว พี วี อี ทั้งนั้นนะครับ ทุกคนก็ต้องระวังกันนิดนึงนะทุกคน มันมีสิทธิ์ได้พวกตัวสี่ดาวด้วย อันนี้ผมต้องเตือนก่อนนะครับ มันไม่ได้ว่าได้แค่ตัวอ่าสี่ดาวตำนานเนาะ เออ ก็เปอร์เซ็นต์มันก็ <laughs> ถ้าได้สี่ดาวข้างล่างก็คงเซ็งนิดนึงอะเนาะ เพราะว่าสี่ดาวตำนานก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับ ก็ แลกไว้ไม่เสียหายได้ตัวไม่ซ้ำได้ตัวมีประโยชน์กับด่านบอสต่างๆนี่คือได้มาคือเด็ดเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมให้เป็นอันดับสองที่ควรแลกเนาะ แต่ก็เล็งมิโฮไปก่อนนะครับ ส่วนอันดับสาม สี่ก็แน่นอนเป็นพวกตั๋วเรียกอัศวินต่างๆนะครับ ทุกคนก็เอาตัว pick up มาก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปตั๋วเรียกอัศวินตู้ standard ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำดับประมาณนี้ ส่วนไอ้พวกทรัพยากรอย่างอื่นผมว่าไม่ควรแลก เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นทรัพยากรที่หาได้ทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ซึ่งแลกกับแบตเตอรี่ที่โอ้โหหาค่อนข้างแบบ นั่นแหละนะ มันต้องใช้เยอะนะทุกคนนะ ไอ้ขั้นไอ้พวกที่เราต้องการเนี่ย ดังนั้นก็เอาไปใช้กับของพวกนั้นก่อนค่อยว่ากัน ส่วนเรื่องคริสตัลดำเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับทุกคน คริสตัลดำเนี่ยมันจะเปิดหลังจากนี้อีกสี่วันนะครับ ก็จะมีเปิดให้ฟาร์ม มีผ่านรอบแรกทั้งหมดด่านพวกนี้ก็ได้ได้ สองพัน ละนะครับ แล้วก็จะได้จากท้าทาย B ซึ่งผมว่าคิดว่าคงจะเป็นปริมาณเท่ากันตรงนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ แน่นอนว่าคริสตัลดำเนี่ยของแรกเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของตัวละครสี่ดาว แบบมิโฮแหละนะครับทุกคน แต่ก็จะเป็นพวกอ่าตั๋วเรียกนะครับ ซึ่งก็มันก็จะมีตั๋วเรียก อ่าตัวหายากเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนเคยนะครับ โอเค ก็นี่ก็คือเรื่องของ ของที่เราควรแลกนะครับ เดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีนะฮะ ก็คือแน่นอนมิโฮอันดับหนึ่งยังไงก็ต้องแลกให้ได้นะครับทุกคน ส่วนตั๋วเรียกต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ อยากเสี่ยงดวงผมว่ามันก็คุ้มเสี่ยงอยู่นะ อืม ถ้าเกิดสมมติมีเวลาฟาร์มมียังมีทรัพยากรเหลือนะ อ่ะ เราไปดูกันที่วิธีฟาร์มกันนะครับทุกคนแน่นอนว่าตรงเนี้ย stage ท้าทาย เอ ศูนย์ หก เนี่ยก็คือจะเป็น stage หลักเป็นด่านหลักที่เราจะมาฟาร์มกันนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยมันได้ร้อยแบตเตอรี่ต่อหก กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์ม เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูเลย ซึ่งเอาจริงๆมันก็ง่ายมากทุกคน แล้วก็เซตปกติเลยนะครับ ให้มัน ตีหมู่ไปนะฮะ ซึ่งในจุดนี้คือ เรามาคุยกันนิดนึงคือเราต้องการที่ หมื่นห้าพัน แบตเตอรี่นะครับทุกคนซึ่ง หมื่นห้าพัน แบตเตอรี่เนี่ยตอนแรกสุดอะสมมติเรามีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือตัวเลขหลังจากเราเคลียร์ด่านพวกด่านฟรีรอบแรกทั้งหลายเนี่ยเราจะมีอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวผมตีกลมๆเป็นเลข สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับเราจะขาดแบตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับทุกคนก็หารหนึ่งร้อยก็จะเหลือที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งเนี่ยใช้กุญแจรอบละหกดอกก็รวมกันคูณกันก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบดอกนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่เลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเคลียร์แล้วนะครับได้ร้อยหนึ่งพอดีกับกุญแจแค่หกดอกแต่ว่ามันคือมันต้อง ปล่อยรันไปเงี้ยเรื่อยๆใช้เวลาประมาณสี่สิบวิเนี่ยทุกคนต่อต่อไฟหนึ่งนะครับแถมกิจกรรมก็อยู่นานพอสมควรนะนะมีเวลาให้เราทำอีกตั้ง สองสาม อาทิตย์ได้ทุกคนก็คือเราทำมาทำได้เรื่อยๆนะครับถ้าเริ่มทำวันนี้ตั้งแต่ดูคลิปไปแล้วไปทำเลยเนี่ยทุกคนยังไงก็ทันนะครับแต่ถามว่าโอเค แล้วมันคุ้มเปลืองกุญแจไหมที่ต้องคือกุญแจเราเอาไปแลกกับเป็น ruby ได้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคนแต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับเพราะผมคำนวณมาแล้วนะฮะว่ากุญแจหนึ่งดอกเนี่ยจะเทียบเฉลี่ยแล้วคือเท่ากับหนึ่ง ruby นะครับซึ่งถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบดอกเนี่ยก็เปรียบได้ประมาณนะฮะทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบ ruby เจ็ดร้อยห้าสิบ ruby แลกกับตัวละครสี่ดาวอย่างมิโฮะทุกคนตำนานนะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ruby ทุกคนคิดดูคุ้มไม่คุ้มนะฮะมันดูเหมือนโอ้โหตัวเลขเยอะนะตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบกุญแจตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบดอกอะไรเงี้ยแต่ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับทุกคนซึ่ง นั่นแหละ <laughs> นี่คือคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับทุกคนอย่าพลาดกิจกรรมนี้กันเด็ดขาดนะฮะทุกคนพลาดแล้วน่าจะเสียใจอยู่นะฮะนี่คือน่าจะสิทธิพิเศษสำหรับโอ้โหคนที่เล่นทันช่วงแรกๆเนาะไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้น่าจะวนมาเรื่อยๆไหมก็หวังว่าเขาจะวนมาเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบเราจะได้ตัวฟรีก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแหละนะฮะทุกคนก็ยังไงก็ตามนะผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมรีบไปฟาร์มกันส่วนตัวผมก็ต้องรีบไปฟาร์มเหมือนกันนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ